เร็วมากนะปีแล้วแป๊บเดียวเองปีนึงแล้วนะครับเป็นครั้งที่2ของผมในฐานะผู้ว่าก็บอกว่าวันเด็กเป็นวันที่สำคัญมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าเด็กก็คืออนาคตของกรุงเทพมหานคร กรุงเทพจะดีไม่ทางดีกับพวกเราเด็กๆในวันนี้ได้ก็ให้ความสำคัญในการจัดวันเด็กนะฮะวันนี้เขาใช้แนวคิดเรื่อง Little Sea Guardian ก็เป็นตัวจิ๋วพิทักษ์ทะเล เพราะว่าจริงแล้วตอนนี้เรามีปัญหาเรื่องมลภาวะเยอะแล้วก็แนวคิดคงไม่ได้จำกัดแค่ทะเลแต่ให้ดูแลคูคลองด้วยนะเรามีคลอง 6,000 กว่ากิโลเมตรทั้งในกรุงเทพมหานครถ้าเด็กๆช่วยกันดูแลไม่ทิ้งขยะก็ทำให้คลองเราสะอาดขึ้นนะครับก็ขอให้วันเด็กเป็นวันที่มีความสุขกับ น้องๆทุกคนนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนเป็นเด็กดีที่จะช่วยกันพัฒนากรุงเทพมหานครต่อไปก็เด็กๆผมไม่อยากฟังผมพูดมากหรอกอยากไปเล่นมากกว่าก็ขออนุญาตเปิดงานวันเด็กนะครับประจำปี 2567 ณ บัดนี้ขอให้น้องๆทุกคนมีความสุขแล้วก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นกำลังของกรุงเทพในอนาคตครับขอบคุณครับ
ค่ะขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่าน
ท้องทะเลนะครับเปรียบเสมือนการคืนชีวิตคืนลมหายใจกลับสู่ท้องฟ้าสีครามนะครับท้องทะเลสีครามและชวนเด็กๆร่วมออกเดินทางเพื่อสำรวจ3 2 1 เย้ พิธีเปิดงานวันเด็กแห่งโอเค
และในลำดับสุดท้ายนี้นะคะขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้บริหารด้านบนเวทีเพื่อถ่ายภาพร่วมกับน้องๆนักแสดงเรียนเชิญด้านบนเวทีเลยค่ะ ของเด็กนะวันนี้เป็นวันของเด็กนะคะมาเลยมาเลยนะโอ้ยอยากมีน้องๆหลายคนเลยบอกว่าอยากถ่ายรูปกับ น้องๆคะยิ้มลูกยิ้มสวยๆเลย
อายิ้มครับยิ้ม
กดไลค์กดไลค์นิ้วโป้งยกนิ้วโป้งเอ๊ยิ้มสวยๆ นะ เก็บภาพครบหรือยังคะนับ1 2 3เดี๋ยวขออนุญาตถามเบอร์โทรสุดท้ายเบอร์โทรอะไรคะที่ให้ไว้
เชิญได้เลยครับ
อ๋อเขาเขียนไว้
ตรงไหมฮะ
อ้าวตรงค่ะเพิ่งเข้ามายังงงๆอยู่เลย
ตรง <laughs> ได้แล้วนะครับ
ได้แล้ว แจกง่ายๆ
ผ่านไปแล้วครับรางวัลแรกเหลืออีกหนึ่งรางวัลครับอาจารย์ครับ
เดี๋ยวตอน รถสีแดงด้วย
ขออนุญาตครับและผู้โชคดีที่จะได้รับครับแสดงความยินดีกับเด็กหญิง ปุณธนาโชคลาภครับอยู่ไหมครับ
อยู่ไหมคะน้อง
น้องปุณธนาโชคลาภครับเบอร์โทรศัพท์
อยู่ทางไหนอยู่ไกลๆยกมือเลย
08660828วันเด็กครับอยู่ไหนครับ
ถึง3ช่วยกันนับได้ไหมคะเด็กๆนะคะนับ นับ สามจับใหม่ค่ะท่านคะ เราแจ้งไว้ตั้งแต่ตอนก่อน8 โมงแล้วค่ะว่าเรามีกฎกติกามารยาท
ขออนุญาตครับและผู้โชคดีที่ได้รับมอเตอร์ครับแสดงความยินดีกับน้อง อามิราฟิชเชอร์ครับอยู่ไหมครับ น้องอามิราฟิชเชอร์ครับโอเค
อ๋ออยู่ค่ะโอ้ยมาแล้วมาแล้ว
เชิญครับ
เดี๋ยวได้ขับรถกลับบ้านนั่งเลยลูกนั่งเลยลูกลงนั่งเลยลงนั่งเลย
ลองนั่งได้ไหม
ลงนั่งเลยนั่งได้นั่งได้ อยากได้เดี๋ยวแถมตุ๊กตานั่งก่อนนั่งก่อน นั่งถ่ายภาพก่อน <laughs> ได้เดี๋ยวอยากได้อะไรขอให้บอกนะ
ต้องการของน้องๆได้เลย
หน้ามุ้ยเลยอ่ะได้รถหน้ามุ้ย
โอเค โอเค
นะ
มาดาวนะเอกครับเมืองเอกครับ
นี่เอ็ด
ไม่เปลี่ยนเดินไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวอุ้มค่ะ
ต้องอาศัยอุ้มเอาครับ
สีม่วงๆเป็น
สีม่วงๆเป็นอะไรนะ
ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกปิ้ง
ปลาหมึกปิ้งโอ้ นะครับ
น้องๆน้องก็บอกว่าปลาหมึกปิ้งพร้อมรับประทาน
ชอบความดุ๊กดิ๊กของน้องๆฉลามด้านหลังมากเลยครับ
ฉลามรอก่อนลูก
รางวัลนะครับ และเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆนะครับที่มอบให้กับชุดการแสดงแรกนะครับที่มีชื่อว่า Under the Sea and Baby in the World นะครับ โอเค
โอ้ อาจารย์ช้อน
วันนี้เรามาทำเรื่องอะไรจ๊ะเจ้าสมุทรไหนอธิบายให้ผู้ชมฟังหน่อย หลักการคืออะไรเราต้องการดูแลอะไรจ๊ะ วันนี้ ทะเลใช่เปล่า ถามว่าเดี๋ยวคำถามพวกเรานะเดี๋ยวใครตอบได้มีรางวัลให้ กรุงเทพมีทะเลไหม เอ้ย เอ้ย ไอคนไม่มีนี่อยู่โรงเรียนอะไรเนี่ย บ้านบางกะปิครูมาเปล่า ครูบ้านบางกะปิ ก็เกือบถูกเกือบถูกเกือบถูกมีไหมมีที่ไหน
บางขุนเทียนลูก
ไม่มี หาดชะอำเป็นของประเทศไทย ไม่ใช่ของกรุงเทพแต่ก็ใกล้เคียงไปทางนั้นแหละ เอาใครตอบได้ตอบได้ไหม ตอบได้ไหม
เอาไมค์เข้าไป
เขาตอบว่าบางขุนเทียนตบมือหน่อย
เย้
กรุงเทพมีทะเลนะอยู่ที่เดียวที่อ้าวแล้วกรุงเทพมีกี่เขตรู้ไหม มี50เขต
50 เขต
มีแค่เขตเดียวที่มีชายทะเลก็คือบางขุนเทียน มีชายทะเลประมาณ 4.7 กิโลเมตรเนาะ ก็จริงแล้วก็เป็นเรื่องสำคัญถามว่า อ้าวแล้วทำไมไม่มีทะเลทำไมต้องมาพูดเรื่องปกป้องทะเล ก็เพราะว่าเหมือนกันคูคลองก็เหมือนกัน ดูแลทะเลก็เหมือนดูแลคูคลองนะเอาไปใช้ด้วยกันได้ขอบคุณน้องๆมากเลยครับน่ารักทุกคนนะขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะจ๊ะน่ารักมากเลย
โอเคนะครับเดี๋ยวขอเชิญน้องๆนะครับจาก
เก่งมากลูก
ขอบคุณมากครับขอบคุณคร
บางเขตครับน่ารักทุกคนเลัย
บ
นางเงือกต้องยกลงนะครับ
เก่งมากแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณ
ไม่ได้
ผมว่าดูเขามีความสุขดีนะเขาแบบไม่ได้ถูก
ครับ
น้องนางเงือกต้องยกลง
บังคับมาเต้นอ่ะเต้นด้วยความสนุกน่ารักมากเลยโอเคครับขอบคุณมากเก่งมากเลยครับทุกคน ผู้อยู่เบื้องหลัง
ผู้อยู่เบื้องหลัง
โอเค
อยากให้ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนเลย
เอาที่เอา โอเคไปสนุกด้านล่างเวทีต่อนะครับ
ขอบคุณค่ะ 3 ขวบ
โอ้โห3 ขวบ
มีไหมคะน้องๆที่อายุต่ำกว่า3 ขวบ ไหมคะ
มีไหมครับ
ถ้าเดี๋ยวแจกรอบนี้ก่อน
โอเค
ค่ะ
ดี
เรามีเพลงให้ไหม เดี๋ยวรบกวนนะคะ มีเพลงมี sound สนุกสนุกสักนิดนึงนะคะบอกอุ้ย
เบรกเลยลูกเบรกก่อนรอบนี้แม่ขอผ่านก่อน
คุณแม่มาค่ะมา
อยาก มาแล้วมาแล้ว
มาเลยค่ะมาเลยมาเลย
พาน้องๆมาค่ะจูงมือผู้ปกครองกับน้องๆค่ะ
คุณพ่อพร้อมมาก
เชิญครับ พร้อมแล้วอุ้ย
ด้านหลังพร้อมกว่า
พร้อมแล้วนะคะขอซาวค่ะ
โอเค
ไม่สบายเสือเลยนะคะจะบอกว่าเพลงเมื่อสักครู่นี้นะคะตอนนี้ก็ที่ เสียง ที่ของเรา
อ๋อสวัสดี โอ้สวัสดีเลย
คุณแม่เรียบร้อย
เพราะคุณตินะพี่ตา
ยินดี
ยินดีวันนี้ดีใจด้วยเลยพี่ตา
คุณแม่บอกค่ะ
ชอบร่างนี้มากเลยพี่ตาเขายังไม่เปิดเพลง
ผมให้ลงทะเบียนก่อนแล้วก็เราจะมีผู้รับรออยู่ด้านล่างนะคะก็อย่างที่นะคะคือ พ่อ
ครับ
เพื่อน
ครับ
หาชื่อ
แล้วก็
ที่
คุณก่อนนะครับเดี๋ยวเราก่อนดูเพลงบ้างแล้วก็เชิญเยี่ยมชมทางกิจกรรมประจำช่วงเดี๋ยวเจอกันอีกทีประมาณเวลา8:50 น.นะ
สะดวกตอนไหนกลับมาอีกทีได้ค่ะ เอ้ยมาทุกวันเลยเหรอ แต่อันนี้มีวันเดียวนะ
ใกล้ๆนะคะ
ครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็สามารถสนุกกับกิจกรรมจากหลาย ๆ ซุ้มแล้วก็จากทางผู้หลักผู้ใหญ่ที่สนับสนุนซุ้มแล้วก็กิจกรรมดีๆในวันนี้ได้เลยนะครับ
ค่ะนอกจาก ไหนใครตอบได้
ฟ้านั้นยกตลอดเลยนะครับ
ชื่อ
จากน้องๆหนูๆในวันนี้ที่เตรียมชุดการแสดงที่
แม่ด้านหลังมีใครอยากจะตอบไหมคะเอาบัตรไปทานอาหารชุดสีขาวด้านหน้ายืนโชว์ตัวรองปลัดกรุงเทพมหานคร นะคะก็เดินทางมาถึงในบริเวณงานแล้วนะคะ
น้องๆสวัสดีและโบกมือบ๊ายบายทางอาจารย์ชาชาหน่อย
ขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วยมาในชุดธีมของ
เชิญได้เลยครับ
mermaid นะคะกับเจ้าชาย
Mermaid ครับ
นะ
และที่สำคัญทางท่านผู้ว่าก็มีของ รางวัลนะครับ
ของขวัญในวันเด็กแห่งชาติให้กับน้องๆด้วยนะคะ
โอเคนะครับเดี๋ยวเจอสื่อมวลชนนะครับทำการเก็บภาพบรรยากาศในช่วงแรกกันได้เลยนะครับ โอ้ตอนนี้
เหมือน Little Mermaid เลย ขอบคุณนะจ๊ะ
และที่สำคัญน้องๆ
ก็จะขอเชิญทุกท่านได้รับชมการแสดงนะคะ
ครับซึ่งชุดการแสดง
We're stepping in, we're not stepping out.